สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้ากลุ่มสองนำเสนอเรื่องสื่อมนุษย์ สื่อมนุษย์คือสื่อสารที่เก่าแก่ที่สุดที่ใช้กันมานานมาก เป็นเครื่องมือสื่อสาร บุคคลที่มีทั้งคำพูด กิริยา ท่าทาง การแสดงออกอากัปกิริยา ด้วยวิธีการสนทนา บรรยาย และอธิบาย
สื่อมนุษย์ส่งผลประโยชน์มี โซเชียลมีเดียหรือสื่อสังคมออนไลน์เป็นสื่อใหม่ที่ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากเดิมที่ข้อมูลข่าวสารมักถูกเผยแพร่ผ่านองค์กร ประกอบกิจการ หรือมวลชน แต่ปัจจุบันองค์กรต่างๆ ไม่ว่าภาครัฐหรือเอกชน ไปจนถึงบุคคล ทั้งที่มีสื่อชื่อเสียงและคนทั่วไปสามารถสื่อสารกันเองได้โดยตรง ผ่านโซเชียลมีเดียถูกนำไปใช้อย่างมาก
ตัวอย่างของสื่อมนุษย์ คำพูดหรือวาจา เช่น คำพูด เพลงคำกลอน ภาษาเขียน เช่น จดหมาย ข้อความ หรืออีเมล ภาษาท่าทาง เช่น ลักษณะหรือรูปภาพ
ผลกระทบ
ประโยชน์ของสื่อ สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสาร ช่วยสร้างผลงานและรายได้ ให้แก่ผู้ใช้งานเป็นสื่อนำเสนอผลงานของตนเอง
ผลกระทบ1ลดปฏิสัมพันธ์และสื่อสาร
พี่ตุ่นนั่งหลังตรง
ระหว่างคนรอบข้าง 2เริ่มเสพติดความสนใจจากคนอื่นมากขึ้น 3ก่อให้เกิดโรคซึมเศร้าร้ายแรง 4ปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคอื่นๆ 5ขาดความเป็นส่วนตัว
กลุ่มของพวกเรา
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ